ส่วนข่าวต่อไปคุณผู้ชมที่เราปิดเบรกกันไปนะคะกับนาทีชีวิตของผู้ป่วยฉุกเฉินคือต้องพาไปส่งที่โรงพยาบาลแต่ว่าน้ำมันท่วมอะค่ะถ้าเกิดว่าส่งด้วยทางปกติไปทางรถเนี่ยไม่ทันแน่ๆนะคะก็เลยต้องไปทางอากาศแบบนี้นะคะกับทีม Sky Doctor ค่ะโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์มณฑลทหารบกที่ 22 จังหวัดอุบลราชธานีมีการได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลประจำอำเภอวารินชำราบบอกว่ามีผู้ป่วยหญิงอายุ 90 ปีชาวบ้านคูสว่างตำบลหนองกินเพลนอำเภอวารินชำราบเจ้าตัวเนี่ยบอกตอนที่กินอาหารเช้าไปเนี่ยแล้วบ่นว่าแน่นหน้าอกญาติญาติก็เลยเข้าไปดูแลแต่ปรากฏเกิดวูบหมดสติไปนะคะแล้วกว่าจะได้สติขึ้นมาเขาบอกตอนนั้นอาการก็คือวิงเวียนศีรษะแล้วสับสนก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพให้เข้าไปช่วยเหลือให้นำตัวส่งโรงพยาบาลอำเภอวารินชำราบแพทย์ก็วินิจฉัยบอกว่ามีภาวะหัวใจขาดเลือดฉับพลันแล้วมีความเสี่ยงสูงด้วยเพราะว่าเคยเข้ารับการรักษาเกี่ยวกับโรคหัวใจก็เลยเนี่ยแหละค่ะต้องประสานกับทีม Sky Doctor โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์นำผู้ป่วยขึ้นเฮลิคอปเตอร์พยาบาลของหน่วยบินทหารบกแล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลในอำเภอเมืองอุบลราชธานีเพราะว่ามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจให้ช่วยทำการรักษาได้นะคะสำหรับการส่งต่อผู้ป่วยทางอากาศเนี่ยเริ่มขึ้นเมื่อจังหวัดอุบลราชธานีประสบอุทกภัยน้ำท่วมสูงตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมเพราะฉะนั้นการขนส่งต่างๆก็คือเหมือนถูกตัดขาดเลยนะคะการที่จะพาไปยังโรงพยาบาลในพื้นที่ชั้นในเนี่ยเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นก็เลยต้องส่งทางอากาศแทนแล้วก่อนหน้านี้ก็ทำมาแล้วถึง3ครั้งปัจจุบันแม้ว่าระดับน้ำในแม่น้ำมูลเนี่ยจะลดลงแต่ว่าถนนสายหลักที่เชื่อมระหว่างเมืองคู่แฝดทั้งสองฝั่งแม่น้ำก็ยังใช้การได้เพียงแค่รถยกสูงเพราะฉะนั้นรถเล็กกับรถพยาบาลทั่วไปยังไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้นะคะถ้าเกิดว่าเดินทางบนท้องถนนเนี่ยอาจจะใช้เวลานานกว่า2ชั่วโมง
ครับ
ก็อาจจะไม่ทันการผู้ป่วยอาจจะได้รับอันตรายได้ถ้าเกิดว่าถึงมือแพทย์ล่าช้านะคะ
ค่ะ